Cycling Club Thailand สวัสดีครับ วันนี้ครับเราอยู่กับการรีวิวแอปสำหรับคนรักสุขภาพรักการออกกำลังกายอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ครับเราจะมารีวิวแอปที่มีชื่อว่า Strava นะครับ แอปนี้นะครับเป็นแอปที่ใช้ในการบันทึกข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับการออกกำลังกายของเราครับ เริ่มแรกนะครับให้เราทำการเปิด จี พี เอส เพื่อบ่งบอกตำแหน่งที่ตั้งของเราก่อนนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาในแอปนะครับ จะเจอกับหน้าตา interface แบบนี้นะครับ ส่วนหลักของตัวแอปเลยนะครับ ให้เรากดทำการสไลด์มาด้านตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนของเมนูมีนะครับ ซึ่งเป็นการบันทึกข้อมูลการออกกำลังกายของเรานั่นเองครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เรากดไปที่ Record a Ride ครับ จากนั้นครับตั้งค่าว่าเราทำกิจกรรมอะไรนะครับ ระหว่างจักรยานกับการเดินด้วยเท้านะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเลือกเป็นการวิ่งนะครับ เมื่อเราเลือกตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการกดบันทึกครับ ตัวแอปจะทำการจับเวลาให้เรานะครับ time แล้วก็จะมีการบอก split average pace นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการบอกระยะทาง โดยเราไม่จำเป็นต้องค้างอยู่ที่หน้านี้นะครับ สามารถกดออกไปใช้งานแอปอื่นๆได้ เพราะว่าตัวแอป Strava นะครับ จะทำการจับเวลาอยู่ด้านบนนี้นะครับ เราสามารถคลิกเข้ามาเพื่อดูข้อมูลต่างๆได้เลยนะครับเมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการกด stop ครับ จากนั้นนะครับ กดที่รูปตรงนี้ครับ แอปจะให้เราทำการบันทึกกิจกรรมของเรานะครับ โดยเราสามารถตั้งชื่อได้นะครับ สามารถแทรกรูปภาพได้ สามารถเลือกได้นะครับว่าที่เราทำเมื่อสักครู่นั้นเป็นกิจกรรมตัวไหนนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีการให้ใส่แท็กใส่คำอธิบายนะครับ จากนั้นให้เราทำการ Save Activity ครับเมื่อเราทำการ Save Activity เรียบร้อยนะครับ ตัวแอปจะทำการบันทึกไว้ให้เราครับ เราสามารถเข้ามาดูภายหลังได้นั่นเอง ส่วนอื่นๆนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็จะมี My Profile นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่แสดงข้อมูลส่วนตัวของเรานั่นเองครับ มีส่วนของ Challenge นะครับ Challenge นี่ก็คือจะเป็นส่วนของการแข่งขันนะครับ โดยจะมีคนสร้างเราสามารถเข้าร่วม Challenge ที่ต้องการได้นะครับนอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของ Training Video นะครับ แต่ว่าในส่วนของ Training Video นี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องซื้อนะครับ ซื้อเพิ่มเติม นั่นก็คือจะเป็นการเติมเพื่อใช้งานในส่วนของ Go Premium นั่นเองครับ นี่นะครับก็จะเป็นส่วนฟีเจอร์ต่างๆที่เราจะได้มาถ้าหากว่าเราใช้งาน Go Premium นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้งานแค่บันทึกกิจกรรมการออกกำลังกายทั่วไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องเติมเป็น Go Premium ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ Cycling Club Thailand คงต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดตรงไหนนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ